ฤดูนี้เท่านั้นเองนะเนี่ย อืม อันนี้เดี๋ยวสู้เดี๋ยวก็เลยยายาสู้ยาสู้ยาจัง ได้เยอะบุ อันนี้เดี๋ยวซื้อถั่วไปดีกว่านี่ถั่ว どれが大丈夫อันนี้เราซื้อไปเราต้องไปต้มเอง กินได้ฤดูนี้เท่านั้นเพื่อนๆอ่าอันนี้เดี๋ยวเอาดีกว่า เอาออโต้ซังเอาค่ะ
ค่ะมาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้าแว้ก็จะมาบอกวิธีการต้มถั่วลิสงนะคะ แบบญี่ปุ่นนะคะ เราต้มกินเองที่บ้านน่ะนะคะ ก็ไม่ได้มีวิธีอะไรมากมายนะคะถั่วอันนี้นะคะน้าแว้ซื้อมาจากสหกรณ์นะคะ แล้วก็ฤดูของเขาเนี่ยจะมีเฉพาะ เป็นฤดูนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีประมาณ สิ้นเดือนเจ็ดถึงสิ้นเดือนแปดเท่านั้นนะคะ ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นถั่วลิสงสดนะคะ แล้วก็ฝักของเขาก็จะไม่เหมือนของที่เมืองไทยนะคะ จะมีแค่สองฝักนะคะเพื่อนๆ ในฝักหนึ่งเขาจะมีประมาณแค่สองเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการต้มกันเลยค่ะ ต้มแบบง่ายๆนะคะ เอ่อ เหมือนที่คนญี่ปุ่นเขาทำกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างถั่วกันก่อนนะคะ เอาพวกขี้ดินขี้ฝุ่นออกก่อนเลยค่ะ วิธีต้มแบบญี่ปุ่นนี้นะคะ เราทำกินเองที่บ้านนะคะ เพราะว่าฤดูปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะ ได้กินแค่ครั้งหนึ่ง เป็นเอ่อเป็นถั่วลิสงสดนะคะ ที่ว่าเขาออกช่วงนี้นะคะ ล้างสักสองน้ำค่ะ เอาให้ขี้ดินขี้ฝุ่นเขาออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ล้างน้ำธรรมดาเท่านี้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกันค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือนะแวะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ถั่วนะแวะซื้อมานะคะ มีประมาณครึ่งโลนะคะนะแวะก็จะใช้เวลาต้มประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ความเค็มของเกลือนะคะ เพื่อนๆก็ปรับเอาได้เลยนะคะนะแวะซื้อมาครึ่งโลนะแวะก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆน่ะนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนเลยค่ะ ถั่วเปลือกเขาจะแข็งแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ต้องใช้เวลาต้มหน่อยนะคะ แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะ แล้วก็เราก็จะมาคนเขาอีกรอบนึงนะคะ บางครั้งเปิดฝามาแล้วก็คนบ้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้สุกพร้อมกัน สุกทั่วกัน แล้วก็น้ำเกลือเนี่ยก็จะได้เข้าถึงได้ทั่วนะคะ เราก็ปิดฝาต่อค่ะ ต้มเขาต่อค่ะ
เราจะใช้เวลาต้มถั่วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ
นี่น้าแวก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ประมาณใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าถั่วของน้าแวซื้อมาแค่ครึ่งโลนะคะ ต้มไม่ถึง สามสิบ นาที แต่ว่าเดี๋ยวเราปิดไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าให้ ข้างในเม็ดถั่วข้างในเนี่ยเขามีความนุ่มนะคะ แล้วก็นุ่มกำลังดีแบบไม่เละนะคะ แล้วก็มาเทน้ำเขาออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วนะคะ ก็รอให้เขาเย็นอีกสักพักหนึ่ง ก็สามารถกินได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะแวะลองแกะสักเม็ดหนึ่งก่อนนะคะ ว่าเขาจะนิ่มประมาณเท่าไหร่ นี่นะคะ อืม นิ่มเลยค่ะ ความนิ่มกำลังดีแล้วก็ไม่เละด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถั่วลิสงญี่ปุ่นนะคะ มีเฉพาะฤดูนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือสิ้นเดือนเจ็ดถึงสิ้นเดือนแปดเท่านั้นนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ ถั่วลิสงต้มแบบญี่ปุ่นของน้าแวก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปน้าแวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแวในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้น้าแวก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ